ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย
เฮ้ยผมกลัวจังกันเนี่ยอยากกลับบ้านแล้ว
เราอยู่ที่ไหนแม่จ๋าแม่อยู่ไหน
จังเลย
เอ๊ะมีอะไรกินบ้างไหมจะได้กลับบ้าน
ที่นี่เมื่อไหร่
ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
ตูดแม่แกสิ
แม่แกเหอะ
น้ำมีน้ำไหมหิวน้ำ
แถวนี้มีใครเป็นหมอไหมอ่ะ
ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเป็นบ้าเลยอยู่ที่ไหนกันเนี่ยอยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
เอาจริงอยู่ แม่จ๋าแม่อยู่ไหน
ที่นี่มัน ที่ไหนวะเนี่ย โอ้ เวนละ มีคนอยู่เต็มไปหมดเลยฮะแถมใส่เสื้อเหมือนกันหมดเลยด้วย แล้วนั่นมันอะไรอ่ะ
ให้ทำแอบดูกางเกงใน เน่เน่
อะไรวะ
นี่พวกเราอยู่ที่ไหนกันวะเนี่ย
จะไปรู้เหรอก็มาด้วยกันน่ะ
เฮ้ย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 
โว้อะไรอีกวะ
นั่นมันตัวอะไรวะน่ะ
ไม่รู้ดิ หุ่นยนต์จากศตวรรษที่21มั้ง
งั้นทำไมมันถึงไม่ตัวสีฟ้าแล้วมีกระเป๋าหน้าท้องวะ
ก็ถ้ามึงเอามันมาเราได้จ่ายค่าลิขสิทธิ์จนตูดบานแน่
เชี่ยโคตรหลอน
ยินดีต้อนรับผู้เล่นทุกๆท่านเข้าสู่เกมที่ 1 เกมที่ 1 ก็คือเกม AEIOU นั่นเองค่ะ กติกาก็คือทุกๆท่านสามารถเดินหน้าขึ้นมาได้ เฉพาะตอนที่เด็กน้อยหันหลังและร้องเพลงเท่านั้น ถ้าหากเด็กน้อยหันกลับมา แล้วพบว่าใครขยับตัว ได้โดนยิงกระบาลแหกแน่ค่ะฮ่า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 
inner มาเต็ม
เกมที่แข่งกันเอาถึงตายอย่างนั้นล่ะ
แม่มล้อกันเล่นปะเนี่ย
เล่นไม่เล่นไม่รู้ว่ามึงแข่งกับกูปะล่ะใครแพ้ต้องแก้ผ้าตีลังกาฉี่
เชี่ยโคตรอุบาทแต่
จัดมาได้แบบเบิ่มมา กลิ่นปากหอมชื่นใจ
ตอนนี้พร้อมแล้ว เริ่มเกมได้เลยค่ะ ยามลมโชย โบกโบยพัดพา มันสุขอุรา
เฮ้ยเพลงดีเหมือนกันนี่ว่า
แสนเพลิน
อ้าววิ่งดิ
ไปทางใด ก็แสนเพลิดเพลิน ผู้หญิงจะเมินจะไม่มอง
หยุด จะไม่ไหวแล้ว
ไอ้เวนนี่สั่นเป็นเจ้าเข้าเลยนะมึง ชี เวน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  เชี่ยแล้ว นี่มัน ตายจริงเหรอวะเนี่ย
ขอทวนกฎกติกาอีกครั้งนะคะ ทุกๆท่านสามารถเดินหน้าขึ้นมาได้ เฉพาะตอนที่เด็กน้อยหันหลังและร้องเพลงเท่านั้น ถ้าหากเด็กน้อยหันกลับมา แล้วพบว่าใครขยับตัว ได้ โดนยิงกระบาลแหกแน่ค่ะฮ่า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 
A E I O U ก็แค่ต้องวิ่งตอนที่มันหันหลังอยู่สินะ
ฮ่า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 
คิดสิคิดสิคิดสิอลิสุคิด ทุกเกมมันต้องมีทางออกอยู่เสมอดูจากสถานการณ์ในตอนนี้ มีป้อมปืนเล็งมาที่เรา แถมทางเข้าออกถูกปิดตายหมดไม่มีทางเลยที่จะหนีรอดไปจากที่นี่ได้ นอกจากต้องเล่นตามกติกาของมัน ระยะทางไปถึงเส้นชัยน่าจะประมาณ30 เมตรไอหุ่นเปรตนั่นร้องเพลงประมาณ6 วินาที ตอนนี้เหลือเวลาอีกเพียงแค่2 นาที ถ้าการคำนวณของฉันถูกต้องแล้วก็ ต้องทำได้แน่ จังหวะนี้แหละ ไม่ได้แดกกูหรอก โอ้โอ้โอ้ที่นี่มันสนามเด็กเล่นอย่างนั้นเหรอ ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้วะเนี่ย แล้ว นี่พวกมันจะให้เราเล่นอะไรกัน
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกมที่ 2 ค่ะ เกมต่อไปนี้เราจะแบ่งทุกท่านออกเป็น 4 ทีม จงเลือกทีมที่ต้องการจากรูปทั้ง 4 รูป แล้วให้ยืนอยู่ตรงหน้ารูปที่ท่านต้องการได้เลยค่ะ
นั้นมันอะไรนะนายจ้านายจ๋า
วงกลม สามเหลี่ยม ดาว แล้วก็ ดุนอย่างนั้นเหรอ
แฮ่ๆถึงว่าทำไมมาดูคุ้นๆอีนี่ฉันว่ามันคือจรวดมากกว่านั้นนายจ้านายจ้า
กรุณาเลือกรูปทรงที่ชอบ แล้วไปยืนประจำที่ด้วยค่ะ
ต้องเลือกสักรูปสินะ หลายคนอาจจะคิดว่าเกมมันยังไม่เริ่มแต่จริงๆเกมมันเริ่มไปตั้งแต่ที่เราเข้ามาในห้องนี้แล้ววงกลมสามเหลี่ยมดาวแล้วก็จรวด สัญลักษณ์เหล่านี้ดูแล้วอาจไม่มีความหมายแต่ทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีนัยยะสำคัญ วงกลมกับสามเหลี่ยมเป็นสัญลักษณ์ที่ดูเรียบง่ายส่วนดาวกับจรวดเป็นสัญลักษณ์ที่ดูซับซ้อนขึ้นมาหน่อย แต่ถึงอย่างนั้น สิ่งที่แปลกที่สุดก็คือจรวด ทำไมต้องจรวด เพราะอะไรถึงเป็นจรวด เหมือนมันกำลังพยายามเชื้อเชิญบอกว่าให้เลือกฉันสิเลือกฉันสิอยู่ถ้าหากนำสัญลักษณ์ทั้งสี่มาประกอบการพิจารณาดูดีๆแล้วล่ะก็ ประตูที่ควรเลือกที่สุดก็คือประตูวงกลมเพราะว่ามันไม่มีเหลี่ยม ว่าแต่พวกคุณจะเลือกรูปอะไรกันอย่างนั้นเหรอ
ไม่ต้องบอกก็รู้ <laughs> ฉันน่ะเลือกดุนไอ้จรวดแน่นอน
ตอนนี้หมดเวลาที่จะเลือกทีมแล้วค่ะ ตอนนี้หมดเวลาที่จะเลือกทีมแล้วค่ะ ผู้เล่นทุกๆท่าน กรุณาหยิบกล่องกลมไปคนละชิ้นด้วยค่ะ
เอามาให้พรีสักกล่องสิ
ผู้เล่นทุกๆท่าน
ตาฉันแล้วสินะ
กรุณาหยิบกล่องกลมไปคนละชิ้นด้วยค่ะ
ขอหน่อยครับ
ทุกท่านกรุณาเปิดกล่องกลม เพื่อดูด้านในได้เลยค่ะ เกมที่ 2 เกมแกะน้ำตาลค่ะ รูปทรงที่ทุกท่านเลือก คือรูปทรงที่ทุกท่านต้องแกะออกมา มีเวลา 10 นาทีที่จะแกะรูปทรงที่เลือกไว้ ทุกท่านจะผ่านเกมนี้เมื่อสามารถแกะรูปทรงต่างๆ
วงกลม ก็ไม่ใช่ตัวเลือกที่แย่ โชคดีที่เราไม่เลือกประตูรูปจรวดนั่น
โดยไม่แตกหรือหักค่ะ
คนที่เลือกก็สวยเช็ดไป
พร้อมแล้วเริ่มเล่นได้เลยค่ะ อ้อ
แกยากชิบหาย
ลืมบอกไปนะคะว่า
จะเฮ้ยนี่มัน
รูปทรงที่ทุกท่านเลือกอยู่ในธีมอวกาศ
รูปเชี่ยอะไรวะเนี่ย
รูปดาวก็คือดาว
ฮะ
รูปดุนไอรูปจรวดก็คือจรวด รูปสามเหลี่ยมก็คือจรวดเหมือนกัน แต่คนละประเภทกันค่ะ
โอ้โหโคตรแถ
ส่วนรูปสุดท้าย รูปวงกลม ใครที่เลือกรูปวงกลมไปเนี่ย
อ้าวกูนี่หว่า
จริงๆมันไม่ใช่วงกลมนะคะ มันคือโลกค่ะ มันคือรูปโลก ขอให้สนุกกับการแกะน้ำตาลนะคะ
ชิป หายแล้ว ต้องเบาๆค่อยๆ
ยินดีต้อนรับทุกๆท่าน เข้าสู่เกมที่ 3 ค่ะ เกมต่อไปนี้ก็คือเกมชักกะเย่อนั่นเองค่ะ ทุกท่านจะถูกแบ่งออกเป็น2ทีม โดยแต่ละทีมต้องไปยืนบนเครนและดึงเชือกเพื่อกระชากทีมตรงข้ามให้ตกลงมา เพื่อที่จะชนะค่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว เริ่มเกมได้เลยค่ะ
นี่มัน ใช้กำลังล้วนเลยนี่หว่า เรายิ่งไม่ถนัดของแบบนี้ซะด้วยไอการแข่งนี่กะไม่ให้ใช้สมองเลยหรือไง ถ้าเป็นแบบนี้ เราคงไม่รอดแน่
ใจเย็นก่อนไอ้หนุ่ม รู้หรือเปล่า ชักกะเยอะน่ะ ไม่ได้วัดกันที่กำลังเสมอไปหรอกนะ พูดอะไรของลุงน่ะ ชักกะเยอะนะไม่ใช่ชักว่าวถึงจะได้ไม่ต้องพึ่งแรงแต่พึ่งลม
มึงเปรียบเทียบเชี่ยอะไร
ในเกมชักกะเยอะนะถ้าเรามีแผนการที่ดี และมีทีมเวิร์กชั้นยอด เราก็ชนะทีมที่แข็งแกร่งกว่าได้ไม่ยาก ตอนที่ฉันยังเด็กๆ ฉันน่ะนะ เล่นชักกะเยอะไม่เคยแพ้ใครเลยสักครั้งน่ะ คือไม่ได้จะโม้นะ แต่ว่าไม่เคยแพ้ใครเลยสักครั้งจริงๆ ก็คือแบบ
ลุง เลิกฝอยแล้วบอกมาว่าเราต้องทำยังไง
โอเค วิธีการเอาชนะนั้นง่ายมาก เพียงแค่ให้คนในแถวเนี่ยยืนสลับฟันปลา ซ้ายขวาเรียงต่อกันเป็นทอดๆจงวางเท้าให้เป็นเส้นตรงขนานกับเชือก และสุดท้าย นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด 10 วินาทีแรกหลังจากเกมได้เริ่มขึ้น เราต้องยื้อไว้ให้ได้ เอนหลังลงไปให้สุดตัว แอนเพื่อยกช่วงท้องด้านล่างขึ้นมา และแหงนหน้าไปข้างหลัง ถ้าทำแบบนี้ ต่อให้ฝั่งตรงข้าม เอารถกระบะ300แรงม้ามาลาก เราก็ไม่ขยับ จังหวะนั้นเอง ฝ่ายตรงข้ามมันจะงุนงงสงสัย ทำไมมันไม่ขยับวะ มันเป็นเพราะอะไร
มันทำอะไรทำไมมันไม่ขยับตัวเลยวะ ปล่อยแม่งไปเหอะเดี๋ยวแม่งก็เมื่อยเองแหละ
ลงไปอีก ลงไปอีก
อ่ะดึงเบาๆ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่ 4 ค่ะ เราจะแจกถุงที่มีลูกแก้วอยู่ในนั้น 10 ลูก และในเกมนี้ ทุกๆท่านต้องใช้ลูกแก้วทั้งหมด 10 ลูกคิดเกม
เจอได้ไอ้หนุ่ม
เพื่อที่จะแข่งกับผู้เล่นของตัวเองค่ะ
เข้ามาเลย
ผู้เล่นที่กินลูกแก้วทั้ง 10ลูกโดยไม่ใช้ความรุนแรง
มองอะไรลุง ก็มองมึงไงไอ้หนุ่ม
จะเป็นฝ่ายชนะ ส่วนผู้แพ้จะได้พบกับความรุนแรงแทนค่ะ
นี่ลุง ลูกแก้วเรามันคนละสี งั้นเรามาแข่งด้วยเกม OX แบบ 3x3 ไหมครับ ถ้าลุงเล่นชนะผมแค่ครั้งเดียว ผมให้ลูกแก้วหมดถุงเลยอะแต่ถ้าผมชนะ ผมขอแค่ลูกเดียวพอ โดยมีข้อแม้ว่า ผมขอเริ่มก่อนนะครับ
อะไรสิไอ้หนุ่ม
<laughs>
ทำได้ชั่วร้ายมาก
ขอต้อนรับผู้เล่นทุกๆท่าน เข้าสู่เกมรอบที่ 5 ค่ะ สำหรับเกมในรอบนี้ เราจะเล่นเกมสะพานกระจก กระจกบนสะพานนี้ที่ทุกท่านต้องเหยียบนั้น แบ่งออกเป็น2ประเภท นั่นคือกระจกนิรภัยและกระจกธรรมดาค่ะ กระจกนิรภัยนั้นแข็งแรงพอที่จะรองรับน้ำหนักคนได้มากถึง2คน แต่ว่ากระจกธรรมดาจะแตกออกเมื่อมีคนเดินไปเหยียบค่ะ ผู้เล่นต้องเดาว่ากระจก2แผ่นข้างหน้าของท่านนั้น แผ่นไหนที่เป็นกระจกนิรภัยค่ะต้องเดินทั้งหมด 18 ก้าวเพื่อที่จะข้ามไปยังฝั่งตรงข้าม ผู้เล่นท่านใดที่ผ่านไปได้โดยสำเร็จ ก็จะผ่านรอบนี้ไปได้ค่ะ ส่วนผู้ใดที่ไม่สามารถผ่านไปได้ก็จะตกลงไปข้างล่างไงล่ะไอ้พวกโง่
ทำไมที่นี่มันคล้ายกับตอนแข่งชักเกยอร์เลยอะครับ
เพราะว่าเรางบหมดค่ะ
ผู้คุมผมมีคำถามครับ จะรู้ได้ยังไงอะว่าอันไหนมันเป็นกระจกนิรภัยอันไหนมันเป็นกระจกธรรมดา ไม่มีทางรู้อะไม่มีคำใบ้ไม่มีตัวช่วยอะไรเลยเหรอ ไม่มี แล้วมึงก็รีบโดดไปสักทีเถอะ แต่โอกาสที่กูจะเดาถูกทั้งหมดเดี๋ยวมัน1ใน 262,144 เลยนะเว้ย แค่ที่ไหนอะ ก็ได้ เฮ้ย มึงจะทำอะไรวะ ก็จะปารองเท้าเช็คไงว่าอันไหนมันเหยียบได้เหยียบไม่ได้ คือแบบนี่มึงไม่เข้าใจคอนเซปต์เกมหรือไงวะ เกมมันคือเกมวัดดวงเว้ย ว่ามึงจะผ่านไปได้หรือเปล่า ถ้ามึงเอารองเท้ามาปาใส่กระจกทุกแผ่น แล้วกูจะให้มึงมาเล่นเกมนี้ทำเพื่ออะไรวะ เอ้าไอ้เชี่ยนี่ แต่มัน1ใน 62,144 ต่อให้ขนดวงมาทั้งชาติมันก็ไม่พอปะวะ
คืออันนั้นมันก็เรื่องของมึงไง
เอาถ้ามันเป็นเรื่องของกูกูก็จะปารองเท้าไง
เอาก็ถ้ามึงปากูก็ยิงมึงอะ
เอาก็มันเป็นไปไม่ได้ที่มึงจะเดาถูกหมดอะมึงจะให้กูทำไมวะ
กูไม่รู้ไงมึงก็แค่ต้องเลือกปะ
งั้นถ้าจะให้กูเลือกเนี่ยกูขอเลือกปารองเท้าได้ปะวะ
ก็บอกว่าปาไม่ได้ปาไม่ได้ไงเว้ย
แอก
ก็นี่ไงเฮียกูก็บอกมึงแล้วให้มึงเลือกให้มึงเลือกเนี่ยถ้ามึงเลือกกระจกข้างหน้ามึงมึงก็รอดตายไปแล้วปะวะ อ้าวคนต่อไปเลือก